ใหม่ประกาศยุติทำรายการ คลิปเดียวทำคนมองไม่เหมือนเดิม มีประเด็นให้ต้องเคลียร์เยอะเลยค่ะ โดยเฉพาะกรณีอย่างยิ่งกับรายการเพื่อนใหม่ บนช่องทางดาวิกาชาแนลใน YouTube ที่ใหม่ดาวิกาโฮเน่และ 3 นางเอกซุปตามากกี้ มิวและมิ้นออกมาเล่าเรื่องลับหลังกล้อง เกี่ยวกับดาราที่แย่งซีน จนก่อให้เกิดกระแสดราม่าในหมู่ชาวไทยถึงความไม่เหมาะสม อีกอย่างก็ทำให้นางเอกหลายคนถูกโยงและพาดพิงกับประเด็นนี้ไปด้วยค่ะ ล่าสุดผู้สื่อข่าวได้มีโอกาสเจอกับใหม่ดาวิกา จึงไม่พลาดที่จะเข้าไปสอบถามถึงเรื่องราวและความรู้สึกที่เกิดขึ้นกับประเด็นดังกล่าว ซึ่งเจ้าตัวก็มีการชี้แจงให้ฟังว่า ก่อนอื่นเลยใหม่อยากจะเริ่มพูดตั้งแต่ช่องดาวิกาชาแนลช่องนี้เป็นช่อง YouTube ของใหม่ ที่เริ่มหันมาทำ YouTube อย่างจริงจัง แล้วก็มีรายการที่ชื่อว่าเพื่อนใหม่มาทั้งหมด 3 เทปแล้ว และเทปนี้เป็นเทปที่ 3 เป็นเทปที่มีกระแส รวมไปถึงดราม่าเกิดขึ้น ณ วันนี้ใหม่ได้รู้ว่ามันมีกระแสใหม่ก็ไม่ได้นิ่งนอนใจ เพราะรู้ว่าอะไรที่ผิดมันก็คือผิด เราไม่สามารถทำให้สิ่งที่ผิดกลายเป็นถูกได้ และมันก็คือบทเรียนชิ้นใหม่ในชีวิต ในการที่เราทำคอนเทนต์ขึ้นมา พอมันไม่โอเคเราต้องออกมายอมรับ ออกมารับผิดชอบ ว่าเรากระทำความผิด ใหม่อยากจะขอโทษ วันนี้เตรียมตัวเตรียมใจมาเลย คืออยากจะขอโทษทุกคนจริงๆ ขอโทษกับสิ่งที่เกิดขึ้น มันไปกระทบจิตใจกับใครหลายคน ขอโทษที่เราทำคอนเทนต์นี้ออกมาโดยที่ไม่ได้รอบคอบพอ และใหม่ขอประกาศว่าใหม่จะยุติการทำรายการเพื่อนใหม่ไปเลย แล้วก็จะหาคอนเทนต์อื่นทำแทนค่ะ ส่วนรายการเพื่อนใหม่ EP ที่จบก็เป็น EP สุดท้าย ไม่มีกลับมาทำอีก และจะเอาเหตุการณ์ครั้งนี้ไปเป็นบทเรียนของชีวิต เพื่อพัฒนาและปรับปรุงในอนาคต ใหม่เข้มแข็งขึ้นเยอะมากเลยค่ะ ซึ่งมันก็มีบ้างที่กระทบใจเรา แต่ก็อยากจะบอกว่าเข้มแข็งขึ้น มีคนรอบข้างมากมายที่อยู่กับใหม่ค่ะ และนอกจากวันนี้ใหม่จะออกมาขอโทษแล้ว ใหม่อยากจะขอบคุณท่ามกลางเสียงว่าเสียงติที่ใช้อารมณ์ ใหม่เห็นแฟนคลับใหม่ ใหม่เห็นคนที่รัก ใหม่เห็นคนอยู่เคียงข้างใหม่ เป็นคนที่เขาติเพื่อก่อ อันนี้ใหม่อยากจะขอบคุณพวกเขาจากใจจริงค่ะ ใหม่เห็นนะคะว่าทุกๆคนอยากติใหม่ด้วยใจจริงจริงๆขอบคุณมากๆเลยค่ะ แก๊งมอม้าเราก็มีคุยกันบ้าง แล้วใหม่ก็อยากจะขอโทษเพื่อนๆค่ะ ที่ทำให้เดือดร้อนในคอนเทนต์นี้ และเรื่องราวทั้งหมดใหม่อยากจะจบที่ใหม่ อยากจะว่าด่าติเตือน ให้มาลงที่ใหม่ แต่อย่าแรงมากนะคะ ส่วนเคสนี้ใหม่จะจำไว้เป็นบทเรียนจริงๆค่ะ สำหรับวันนี้ต้องขอบคุณแหล่งข้อมูลข่าวจากไทยสยามนิวส์ด้วยนะคะ
และเพื่อไม่ให้พลาดทุกๆข่าว gossip ดารา อย่าลืมกดติดตามเพื่อรับชมคลิปใหม่ๆทุกวันได้ที่ช่อง Dara Gossip ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมและติดตามค่ะ